รู้ยังออกรถใหม่มีคูปองส่วนลดสูงสุดถึง
8,000 บาทในการเข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการอีซูซุ สำหรับรถรุ่น Isuzu D-Max ลูกค้าจะได้รับคูปองส่วนลดครั้งละ 800 บาท ต่อการเข้ารับบริการจำนวน 5 ครั้งรวมมูลค่า 4,000 บาท
สำหรับรถรุ่น New Isuzu Mu X ลูกค้าจะได้รับคูปองส่วนลดครั้งละ 800 บาท ต่อการเข้ารับบริการจำนวน 10 ครั้ง มูลค่ารวมสูงสุด 8,000 บาทเลยค่ะ เพื่อใช้ในการเข้าเช็คระยะทุกๆ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนนะคะ
ยังมีการรับประกันตัวรถ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร อย่าลืมนำรถเข้ามาเช็คตามระยะเพื่อรักษาสิทธิ์ในการรับประกันกันด้วยนะคะ
และยังได้รับส่วนลดยางยี่ห้อบริดจสโตนสูงสุดถึง 2,000 บาท
คุ้มค่า มั่นใจกับคูปองส่วนลดค่าบริการ
บ๊ายบาย